ทำไรลูก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเชอรี่ก็อยากจะมาเล่าและแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงลูกต่างแดนนะคะ ให้หลายๆคนที่มีคำถามมาแล้วก็อยากให้เชอรี่ได้มา เล่าเรื่องแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงลูกนะคะ ก็วันนี้เชอรี่อยากจะขอเป็นการเล่าเรื่องแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงลูกของเชอรี่นะคะ แบบเป็นการผ่านคลิปไม่ได้เห็นหน้านะคะ วิธีการสอนของบ้านเชอรี่ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ น่าจะเหมือนกันในทุกๆบ้านนะคะ ก็เพียงอาจจะมีเพิ่มเติมบ้างไปบางส่วนที่เราคิดว่าเราน่าจะสอนเขาแบบนี้นะคะ ก็จริงๆเชอรี่เหมือนเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็ใจดีนะคะ แต่ว่าเชอรี่เป็นคนค่อนข้างเข้มงวดนะคะ ก็ ถ้าเกิดพูดคำไหนแล้วลูกไม่ทำตาม ถ้าพูดไป 2-3 ครั้งแล้วก็จะไม่พูดแล้ว แต่ว่าจะทำเลย ก็อย่างเช่นถ้าเขาเล่นเกมอยู่แล้วเชอรี่บอกว่าให้เล่นแค่1ชั่วโมง แต่เขายังไม่หยุดเล่นพูดไปแล้ว3ครั้งเชอรี่ก็จะไม่พูดต่อ แต่จะเดินไปปิดทีวีเลย ก็แบบนี้นะคะ ก็คือ ถ้าฝากให้ดูน้องเชอรี่พูดแล้วว่าขอให้ดูน้อง แต่เขาไม่ดูทำให้น้องตกมาหรือเจ็บ อันนี้ถือว่าเป็นความผิดของเขาเชอรี่ก็จะดุเขา แต่ว่าถ้าเชอรี่ไม่ได้พูดว่าเชอรี่ฝากให้ดูน้อง แต่ว่า อยู่ๆน้องก็เจ็บเชอรี่ก็จะไม่ดุเขานะคะก็คือถ้าพูดคำไหนแล้ว ถ้าเขาไม่ทำตามที่เราพูด ก็จะดุเขา แล้วพอเราทำแบบนี้จนชิน เขาก็จะรู้สึกว่า เขาจะโดนดุในสิ่งที่มาม่าบอกแล้วว่าอย่าทำ เขาก็จะไม่ทำนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือด้วยความที่เดจิเขาห่างกว่าน้องประมาณ10ปีนะคะ เขาก็เลย เหมือนว่าเชอรี่สามารถที่จะฝากเขาดูแลได้ เขาก็เลย เล่นกับน้องดูแลน้องให้กับเชอรี่นะคะ แล้วก็บวกกันด้วยความที่เขาเป็นคน ใจดีด้วยหรือเปล่า เพราะว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเดจิเขาดูเหมือนจะเป็นคนเล่นอะไรที่รุนแรง แต่ว่าในเรื่องของจิตใจภายในเขาเป็นคนอ่อนโยนนะคะ เขาชอบเล่นกับเด็กนะคะ เขาจะชอบคุยกับคน มีอายุคุยกับคนชราคุยกับเล่นกับเด็กนะคะ คือเขามีนิสัยส่วนตัวแบบนี้แล้ว แต่ว่าถึงเวลาเล่นกับเพื่อนเขาก็เล่นแบบรุนแรงเสียงดังอะไรแบบนี้นะคะ แต่เวลาอยู่กับน้องเขาก็จะเชื่อฟังเรา เพราะว่าเราจะสอนไว้ว่าน้องคือยังเล็กอยู่ยังไม่เข้าใจหลายๆอย่าง ยังพูดไม่ได้ ยังไม่สามารถบอกอะไรเราได้ ก็ขอให้อดทนที่จะดูแลน้อง มันก็จะมีช่วงนี้ที่น้องอาจจะเอาแต่ใจตัวเอง แต่ว่า คือเดจิก็เคยเป็น ก็จะพยายามสอนเขาว่าตอนเล็กๆเดจิเขาก็เป็นเหมือนกัน ก็แบบนี้นะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าไปขัดใจน้อง น้องก็จะยิ่งร้อง แล้วเดี๋ยวพอน้องโตขึ้นนี่ก็จะค่อยๆสอนเขานะคะ เขาก็จะพยายามเข้าใจเรานะคะ ถ้าเขาไม่เข้าใจอะไรเขาก็จะมาถามเรา เพราะว่าตอนนี้เดจิภาษาไทยค่อนข้างจะเก่งนะคะ เพราะว่าเชอรี่จะเน้นการพูดภาษาไทย แล้วก็สอนภาษาไทยให้อ่านหนังสือ แล้วก็จะสอนในสิ่งที่คำศัพท์ที่มันโผล่มาใหม่ แล้วก็จะบอกให้ผูกพันหมายความว่าไง เราก็จะสอนเขา เขาก็จะได้คำศัพท์ใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ส่วนเรื่องอาหารการกินที่หลายๆคนมองว่าลูกเชอรี่ ทานง่ายทานได้ทุกอย่างนะคะ จริงๆแล้วอย่างอายุมิตอนนี้เป็นวัยที่เขาเรียนรู้การกินนะคะ ก็อาจจะมีชอบไม่ชอบก็อยู่ในวัยที่เขากำลังเรียนรู้ แต่ว่าสำหรับเดจินั้นจริงๆแล้วเขาเป็นเด็ก ที่ทานยากนะคะ เชอรี่ก็เคยเป็นคนที่ทานยาก แต่ว่าเชอรี่ปรับเปลี่ยนตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันอยู่กับประเทศญี่ปุ่นกินของที่ มีในญี่ปุ่นนะคะ ก็เลยอยากจะสอนให้เขาได้เป็นเด็กที่ทานง่าย แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ จากที่เขาเป็นเด็กที่ทานยากเขาก็เริ่มทานง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าเราก็จะพยายามทำอาหารที่สามารถทานด้วยกันบนโต๊ะได้จะไม่ทำรสจัดมาก หรือว่าถ้าทำเผ็ดก็จะมีแค่อย่างเดียวที่ทานกับป้าป๋านะคะ ก็มันก็จะมีสิ่งที่เขาไม่ชอบ แต่เราก็จะพยายามให้เขาทานนะคะ อย่างที่เขาไม่ชอบเราก็จะพยายามบอกเขา ว่าสิ่งนี้มันดีด้วยการให้เขาดูคลิปวิดีโอ จากที่เป็นคลิปที่เขาเอามาลงนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าทานอันนี้จะช่วยเรื่องตับไต แต่ถ้าไม่ทานตับมันจะเป็นแบบนี้ หัวใจหรือว่าไตหรือว่าจะเป็นมะเร็งแบบนี้นะคะ เขาก็จะเชื่อฟังเรา เขาอาจจะบ่นบ้าง 2-3 ครั้งนะคะ แต่ ถ้าเราให้เขาทานนะคะ ติดๆกันสัก 2-3 ครั้ง ก็จะกลายเป็นว่าเขาชินกับรสชาติแบบนี้นะคะ แต่ว่า ถ้าเป็นอาหารที่เขาไม่ชอบจริงๆ เราก็จะขอเขาว่า ขอให้เขาทานเดือนละครั้ง เพื่อให้เขาคุ้นเคยกับรสชาติหรือว่าอาหารชนิดนี้นะคะ ก็เชอรี่ถือว่าเชอรี่สร้างโอกาสให้ลูกด้วยการสอนภาษาอังกฤษและภาษาไทย คิดว่าอนาคตถ้าเขาโตเขามีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับคนต่างชาติ เพราะฉะนั้นอาหารมันก็ค่อนข้างหลากหลาย หรือว่าเขาจะไปบ้านเพื่อน จะได้รู้สึกว่าเพื่อนไม่เบื่อกับการที่ว่า เดจิเขาทานอะไรก็ไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยอยากให้เขารู้สึกว่า กินง่ายอยู่ง่าย ถึงแม้จริงๆแล้วเขาจะเป็นคนที่ทานยากนะคะ แต่เขาก็จะได้รู้ว่าการใช้ชีวิตร่วมหรือว่าอยู่ในสังคมเขาต้องปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างไงนะคะ ก็จะมีเรื่องทั่วๆไปนะคะ ที่คนไทยที่อยู่ต่างแดนน่าจะนำมาสอนลูกด้วยนะคะ ก็ในเรื่องความกตัญญูการ แบ่งปันนะคะ ก็อาจจะมีมาสอนบ้างเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาค่อนข้างจะเป็นส่วนตัวนะคะ ของใครของมันนะคะ เขาจะไม่ค่อยเหมือนบ้านเรานะคะ ก็จะสอนเพิ่มเติมให้ลูกซึมซับไปบ้างนะคะ ก็สิ่งสำคัญนะคะที่ต้องทำเป็นสม่ำเสมอก็คือการอดทนและใจเย็นให้มากที่สุดค่ะ ทำในสิ่งที่เราอยากให้เขาเลียนแบบคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะทำอย่างสม่ำเสมอ ให้รู้สึกว่าเป็นชีวิตปกตินะคะ เขาจะได้นำและจำเป็นเลียนแบบนะคะ ก็มีบ้างนะคะที่อาจจะแบบหลุดเหวี่ยงบ้าง แต่พยายามตั้งสติของตัวเองให้ได้นะคะ อดทนให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าการเลี้ยงลูกค่อนข้างจะเหนื่อยค่ะ แล้วก็ไดจิก็กำลังจะเข้าอายุ 12 ปีนะคะ ก็จะเข้าสู่วัยรุ่นนะคะ อารมณ์แปรปรวนของเด็กวัยรุ่นก็จะมีมากขึ้น เชอรี่ก็จะต้องอดทนนะคะ ให้มากขึ้น เพื่อให้เราผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ คอมเมนต์ที่ให้เชอรี่ได้มาทำคลิปวิธีการแชร์ สอนลูกแบบบ้านเชอรี่นะคะ ได้ให้หลายๆคนได้รับฟังนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและก็ขอไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ